สวัสดีค่ะ แอน Watch Girl นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนาฬิกาเรือนนี้เลยค่ะ Venezianico นะคะ Redentore ค่ะ ของตัว two-tone เรือนนี้เลยค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์จากประเทศอิตาลีค่ะ โดยแบรนด์นี้นะคะเขาจะมีรุ่นที่ดังนะคะ ก็คือตัว Ultra Black ค่ะ เป็นนาฬิกาหน้าปัดสีดำนะคะ ที่ไม่มีตัวเลขเลยค่ะ และแบรนด์นี้นะคะเขาจะมีการนำศิลปะนะคะ ที่อยู่ในเมืองประเทศเวนิสนะคะมาทำเป็น story ของนาฬิกาค่ะ อย่างเช่นเรือนนี้นะคะ ก็จะนำตัวโบสถ์ Redentore นะคะ มาสลักที่ตัวฝาหลังของเครื่องนี้นะคะ ซึ่งเขาจะเอาโบสถ์เนี่ยอยู่ตรงกลางเลย หรือว่าถ้าใครอยากเห็นของจริงนะคะ ก็สามารถไปเยี่ยมชมนะคะ ที่เมืองเวนิสได้เลยค่ะ ประเทศอิตาลีค่ะ นาฬิกาเรือนนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ สามสิบหกมิลลิเมตรค่ะ ขนาดจะไม่ใหญ่เท่าขนาดไซส์ของผู้ชายค่ะ แล้วก็จะไม่ได้เล็กเหมือนขนาดไซส์ของผู้หญิงค่ะ จะเป็นขนาด boy size นะคะ ซึ่งสี rose gold นะคะ จะออกแนวผู้หญิงหน่อยค่ะ หรือผู้ชายที่ชอบความหรูหราและมีข้อมือที่มีขนาดเล็กค่ะ ก็สามารถใส่ได้ค่ะ ซึ่งจริงๆนะคะนาฬิกาเรือนนี้ค่ะจะมีหลายรุ่น แต่ว่ารุ่นที่เขาออกมาพร้อมกันก็คือจะราคาเท่ากันค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็นสี two-tone ที่มีความพิเศษค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะทำออกมาหลายสีเลย โดยสีธรรมดาค่ะ ก็ราคาเท่ากับตัวนี้เลย คือราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โดยสีธรรมดาจะออกเป็นแนวสีแบบ steel ค่ะ ออกเหล็กๆ ออกเงินๆหน่อยค่ะ แต่ตัวนี้ก็คือพิเศษตรงที่ตัวสายค่ะจะเป็นสี two-tone ค่ะ มาต่อกันที่ตัวกระจกนะคะ ตัวนี้เป็นกระจก sapphire ค่ะ ซึ่งเขามีการเคลือบ reflect anti นะคะ ที่ตัวกระจกด้วย ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ ก็จะเห็นเป็นสีแบบม่วงๆน้ำเงินนะคะ เวลาเราพลิกตัวนาฬิกาค่ะ แล้วก็ตัวกระจกค่ะจะเป็นแบบเรียบๆค่ะ แต่ว่าข้างๆจะมีความโค้งนะคะ ซึ่งยกขึ้นมากับตัวเรือนเล็กน้อยค่ะ โดยกระจก sapphire นะคะ ก็กันรอยขีดข่วนได้ดีทีเดียวเลยค่ะ อันนี้คือถ้าสมมติว่าไปโดนขอบโต๊ะชนของอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้เป็นรอยนะคะ จากที่แอนเคยลองใส่มา มาต่อกันที่ตัวหน้าปัดนะคะ หน้าปัดจะมีความเป็น sunburst สีเงินๆนะคะ ซึ่งอันนี้แอนลองไปใส่แล้วค่ะ ใส่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย แอนก็มามองข้อมือเวลาที่มันแสงตกกระทบตรงข้อมืออะค่ะ รู้สึกว่าเวลามองกี่ครั้งอะมันก็รู้สึกรู้สึกแปลกทุกครั้งที่มอง คือมันมีความสวยแต่ละครั้งแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยค่ะ อืม ถ้าใครอยากแบบว่างๆอยากมองศิลปะเพลินๆนะคะ ก็แนะนำซื้อนาฬิกาเรือนนี้แบบไปดูเพลินๆได้ค่ะ ตัวหน้าปัดนะคะจะมีตัว marker รูปแท่งทำให้รู้สึกสบายตา และตัวเข็มนะคะ มีลักษณะเป็นปลายแหลมมาพร้อมกับโลโก้บนหน้าปัดที่เป็นสี rose gold ให้ความรู้สึกหรูหราดู luxu มาก รับรองเลยค่ะสาวๆคนไหนได้ใส่เนี่ยก็คือต้องชอบมากๆ ตัวเครื่องนะคะเป็นเครื่อง automatic ของแบรนด์ Seiko นะคะ เครื่อง เอ็น เอส สามห้า เอ ค่ะ ซึ่งเครื่องนี้นะคะสามารถสำรองพลังงานได้ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยค่ะ ตัวเม็ดมะยมนะคะ เขาจะนำตัวโลโก้แบรนด์นะคะมาใส่ไว้ที่เม็ดมะยมด้วยค่ะ ซึ่งขนาดของเม็ดมะยมนะคะ ก็กำลังดีค่ะ แอนลองใช้งานแล้วก็ใช้งานง่ายค่ะ สาวๆที่ต้องขึ้นลานเองนะคะก็สามารถขึ้นลานได้เลยนะคะ มาดูกันต่อที่ฝาหลังนะคะ ฝาหลังเขาก็จะมีการแกะสลักรูปโบสถ์นะคะ ไว้ที่ฝาหลัง ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสัมผัสอะค่ะก็จะมีความแบบ สักๆนิดนึง อันนี้แอนก็คิดว่าแบบถ้าสมมติเอาใส่ขึ้นข้อมือมันจะรู้สึกบาดมือไหมอะไรเงี้ยค่ะ ลองใส่ขึ้นข้อมือไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกบาดนะคะ รู้สึกแบบปกติเลยค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ มาต่อกันที่ตัวสายนะคะ ตัวสายจะเป็นสายคาโนวาค่ะ bracelet ซึ่งตัวสายเนี้ยค่ะ เขาจะใช้ตัว stainless steel ค่ะ แล้วก็มาทาสี rose gold ตรงข้อกลางอะค่ะ ซึ่งแอนอะสังเกตเห็นจุดหนึ่งค่ะ ซึ่งเวลาเราพับตัวข้ออันนี้ค่ะ อาจจะเห็นรอยไม่สม่ำเสมอได้ค่ะ โดยการใช้งานจริงของแอนนะคะ ก็ถ้าเราใส่บนข้อมือค่ะ ก็จะเห็นเป็นแบบสีปกติเลย ไม่ได้เห็นความแบบไม่สม่ำเสมออย่างที่แบบเวลาเราแกะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับแอนนะคะ ก็ใช้งานได้เป็นปกตินะคะ ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยค่ะ ตัวล็อกนะคะก็จะเป็นแบบ butterfly นะคะ ซึ่งใช้งานได้ง่ายนะคะ ใส่ก็ง่าย ปิดก็ง่ายค่ะ แล้วก็ล็อกได้แน่นหนานะคะ ล็อกตัวสายนาฬิกากับข้อมือได้อย่างดีเลยค่ะ นาฬิกาเรือนนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงที่แต่งตัวมีสไตล์ จะใส่กับเสื้อ blazer แบบนี้ก็ทำให้ดู look ดู smart หรือจับคู่กับเดทออกงานก็สวยลงตัวค่ะ นอกจากนี้ผู้ชายที่ชอบความหรูหรานะคะ ก็สามารถใส่นาฬิกาเรือนนี้ออกไปทำงานหรือไปงานทางการได้ไม่ติดขัดเลยค่ะ โดยรวมนะคะนาฬิกาเรือนนี้ก็ดีไซน์ออกมาเรียบหรูสุดๆค่ะ มีการใช้คู่สีของสี rose gold กับสี steel ได้ค่อนข้างลงตัวเหมาะสมมากๆค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบนาฬิกาเรือนทองแบบทองทั้งตัวนะคะ แต่กำลังหานาฬิกาที่มีความสีทองเบาๆนะคะ เรือนนี้ก็ตอบโจทย์สุดๆค่ะ ซึ่งถ้าผู้ชายที่มีข้อมือเล็กๆค่ะ ก็สามารถใส่นาฬิกาเรือนนี้ได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะนาฬิกาเรือนนี้ราคาไม่แพงเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน ซึ่งราคาเท่ากับรุ่น steel ธรรมดาเลยค่ะ ถามว่าคุ้มไหมคุ้มสุดๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบนาฬิกาเรือนนี้ค่ะ และอยากลองใส่ของจริงเนี่ย เดี๋ยวแอนจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนะคะ ใครอยากลองนะคะ ก็ไปสั่งซื้อมาใส่กันได้นะ ใครอยากให้รีวิวเรือนไหนนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ